เคสนี้อายุ 59 ปีนะคะไม่อยากจะเชื่อว่า 59 จริง ๆ หรือเปล่า หลังจากการดึงหน้านะคะแล้วก็มีการยกคิ้ว Endotine และดึงคอกับคุณหมอเจดิอาร์ตครบเพียงแค่ 17 วันเท่านั้น
เคสนี้ต้องบอกเลยว่าก็จัดเต็มชุดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็ มีปัญหาหลายเรื่องเลยบริเวณคิ้วนะครับที่ค่อนข้างตกนะครับจะเห็นว่าระยะพื้นที่ใต้คิ้วเนี่ยค่อนข้างน้อยบริเวณหางตาครับไล่ลงมาค่อนข้างตกทำให้ดูเศร้านะครับหน้าแก้มนะครับแล้วก็บริเวณร่องแก้มจะเห็นว่าร่องแก้มเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับจะบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ยากเหมือนกันเนื่องจากว่าดูดเหนียงไม่พอนะครับเนื่องจากว่าผิวหนังคล้อยด้วยเราต้องมีการเย็บเข้าไปเย็บกระชับกล้ามเนื้อให้มันตึง แล้วก็ต้องเข้าไปเอาไขมันใต้กล้ามเนื้อนี้ออกนะครับก็จะเห็นเลยครับว่าพื้นที่ใต้คิ้วเนี่ยยกขึ้นแต่ผมจะยกแบบประมาณหนึ่งครับเนื่องจากว่าคนที่อายุเยอะแล้วนะเราไม่ควรยกให้แบบ แตกจนเกินไปนะร่องแก้มเห็นไหมครับกับร่องน้ำหมากตรงนี้ก็ค่อนข้างเปลี่ยนเลยผมว่านะครับเพราะว่าบริเวณมุมปากคนไข้เนี่ยค่อนข้างดีมากขึ้นตรงนี้รอยพวกนี้ความร่องลึกเนี่ยมันเริ่มหายไปความ V shape เห็นไหมครับ
ค่ะ
กระเปาะที่มันคล้อยเนี่ยมันจะดีขึ้น
ชัดเจนค่ะคุณหมอ
ที่มันมีความลึกเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่เรามีทั้งดูดเหนียงเย็บกระชับคอนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีการเอาไขมันใต้กล้ามเนื้อออก